สำหรับต้นปีนะครับพุทธศักราช 2565 ในเดือนมกราคมนั้นจะมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ 4 ดวงนะครับดวงแรกก็คือดาวพระพุธ โคจรเดินถอยหลังนะครับเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 12 มกราคมหลังจากนั้นจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 14 มกราคม ตามด้วยดาวพระอังคารนะครับเข้าสู่ราศีธนูในวันที่นะครับ 16 มกราคมและสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์จะโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูแต่เป็นการเดินถอยหลังนะครับในวันที่ 19 มกราคมเท่ากับว่ามีดาวอาทิตย์ดาวอังคารเดินหน้าส่วนดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรเดินถอยหลังพักองศานะครับผม 4 ดวงในการย้ายนี้ย่อมส่งผลต่อ 12 ราศีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมิถุนนะครับ ช่วงเวลานี้ก็มีดีๆหลายๆปะปนกันไปนะครับในภาพกว้างเนี่ยดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์เขาก็อยู่ราศีของธนูเป็นปัตตนิของท่าน ใน3ดวงนี้นะครับประการแรกเนี่ยเขาบอกเรื่องของตัวคุณเองนั้นจากเดิมที่เคยขัดขืนเข้มแข็งเต็มที่เต็มแม็กเต็มเหนียวรอบนี้มันจะเริ่มรู้สึกแผ่วๆเบาไปอาจจะมีหน้าที่การงานหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้หรือต้องยอมเข้าไปเยอะขึ้นกว่าเดิมลักษณะเหล่านี้มันจะส่งผลในดวงชะตาของคุณจากเดิมที่เคยแข็งขืนแข็งขันได้รอบนี้มันแข็งขันไม่ออกนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งต่อมาเนี่ยในเรื่องของ ความรักนะครับเรื่องของความรักเนี่ยมีดาวอังคารเนี่ยที่เป็นเรื่องของอริเข้ามาร่วมประกอบกับดาวพระศุกร์นะครับที่เล็งดวงชะตาก็เข้าเกณฑ์พิทุบาทเข้าไปอีกหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นคู่มิตรกันจริงนะครับอังคารกับศุกร์แต่ว่าลอยในภพนี้เนี่ยมันแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยดูเหมือนจะดีแต่ลึกๆผมว่าคงต้องมีปัญหาเบียดเบียนกันมาบ้างนะครับเพราะว่าอริมันทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีอยู่วิธีหนึ่งคือดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิในตอนนี้เขาเข้าสู่มุมสุภะพยายามชวนคนรักทำบุญด้วยกันใช้ดาวพฤหัสเสริมนะครับเป็นการแก้สิ่งที่อริที่มันจะเกิดขึ้นให้มันเบาบางจางลงไปอันนี้ถือว่าช่วยได้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนรักกับคุณเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันไอ้ทะเลาะกันเสร็จในเดือนนี้ดวงต้องยอมเข้าไปอีกอย่างที่บอกไปตอนต้นกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเคยสั่งเคยสอนเคยอบรมเคยคุยได้เคยแข็งรอบนี้ต้องอ่อนยวบถูกบี้ถูก คนรักขึ้นมาแทนอำนาจมันหายไปหมดช่วงนี้ก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันนิดนึงเพราะดวงดาวจะส่งผลแบบนั้นต่อมาในเรื่องของบริวารผมว่าเรื่องของลูกหลานหรือบริวารตอนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันเป็นพินทุบาทคือดาวพระศุกร์นะครับเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนนี้มันจะทำงานไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่หรือนำปัญหามาให้คิดว่าเคยมอบหมายงานที่ผ่านมามอบให้แล้วทำได้เรียบร้อยไอ้รอบนี้มันไม่เรียบร้อยแล้วเพราะมันมีทุบาทหรือมีปัญหามาให้รวมไปถึงปัญหาซุกใต้พรมอาจจะต้องระมัดระวังลูกน้องตงกินใต้โต๊ะพยายามตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีๆนะครับอันนี้อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง เด็ดขาดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามา ประกอบกับเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะกำเริบเข้ามาบ้าง เดี๋ยวหลายคนฟังเอ๊ะมันมีแต่ร้ายไม่มีดีเลยเหรอยังมีดีนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยดาวราหูที่เป็นดาวร้ายเข้าสู่มุมวินาศในดวงชะตาแปลว่าในเรื่องของความร้ายที่เคยเป็นอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยมันจะส่งผลเบาบางจางลงเพราะวินาศมันแปลว่าพังทลายไอ้ตัวร้ายๆเนี่ยในเดือนนี้ไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะครับเพราะมันถือว่าถูกจำกัดหรือพังทลายลงไปทำให้ตัวคุณเองนั้นสะดวกราบรื่นขึ้นเวลาวางแผนอะไรก็พยายาม วางแผนสักล่วงหน้าสักนิดนึง แล้วก็อย่าได้ไว้ใจลูกน้องแล้วคุณก็พยายามควบคุมดูแลเองเดี๋ยวมันจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ที่มุมสุภะแปลว่าการเจริญเติบโตนะครับ ความสำเร็จชื่อเสียงมันจะส่งผลที่ดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสแปลว่าความเจริญเป็นดอกเป็นผลสุภะก็แปลว่าการประสบความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติคุณความดีงามตอนนี้เข้ามาประกอบกันในเรื่องนี้พอดีจึงส่งผลให้มีโอกาสได้รับความสำเร็จชื่อเสียงการงานที่ผ่านมาถูกข้ามหน้าที่ผ่านมาถูกแซงโค้งเบียดเบียนไปรอบนี้ความเจริญในหน้าที่การงานจะค่อยๆมาสู่คุณนะครับดังนั้นเป็นช่วงที่ขาขึ้นรับรองให้รีบ ตักขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือบทสรุปคำพยากรณ์ของลัคนาสถิตณราศีมิถุนในเดือนมกราคม 2565 ครับ